ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ที่มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับในคอร์ส pilot คอร์สคอร์สเริ่มต้นของการทำบุญครั้งนี้นะครับซึ่งทุกคนได้ร่วมบุญร่วมกุศลตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะเราจะเรียนกันแค่ประมาณสักยี่สิบคนเป็นคอร์สเล็กๆนะครับจะให้แบบเหมือนกับเป็นคอร์สเล็กๆที่ศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันแต่กลายเป็นไปไปมามาตอนนี้มีคนที่สมัครที่ลงทะเบียนแล้วสี่สิบคนยังไม่รวมคนที่ยังไม่ได้ตอบทางหน้าเพจนะครับเนี่ยมีค้างๆอยู่เนี่ยที่ยังไม่ได้ตอบที่ทางทางแอดมินเขายังไม่ได้อัปเดตมาก็จะมีอยู่หลายท่านเหมือนกันนะครับคาดว่าอาจจะมีสักประมาณห้าสิบท่านอาจจะเยอะกว่านั้นไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกสองวันใช่ไหมก่อนที่เราจะเรียนกันก็เกินความคาดหมายว่าคุณจะเรียนมากพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าก็ร่วมอนุโมทนากับทุกท่านขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีหน้าที่การงานการเงินสุขภาพความรักและสิ่งต่างๆนะครับประสบความสำเร็จในเงินที่เราบริจาคกันไปนะครับซึ่งมันอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเราทำกันด้วยใจนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ผลของสิ่งที่เราบริจาคกันไปด้วยใจนั้นมาในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังจะเรียนกันละกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพฤหัสเราจะเปิดคอร์สกันแล้วแต่วันนี้ก็คือเป็นช่วงของการลองซึ่งเราจะเรียนกันแค่ครั้งละหนึ่งชั่วโมงครั้งละหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าสมาธิของคนเราอ่ะมันมีได้แค่สี่สิบห้านาทีนะครับพอมีสี่สิบห้านาทีถ้าเรียนไปครั้งละสองชั่วโมงอ่ะผมว่าช่วงหลังๆมันจะไม่ได้อะไรละแล้วก็ค่อยๆเก็บความรู้ค่อยๆเติมความรู้กันไปทีละนิดทีละนิดมันก็จะได้ผลที่ดีกว่านะครับเราไม่ต้องรีบเราค่อยๆเรียนรู้กันไปพอคอร์สที่มันคนเยอะอย่างเงี้ยผมอยากให้เป็นคอร์สที่สามารถมีปฏิสัมพันธ์พูดคุยโต้ตอบกันได้ซึ่งวันที่เปิดคอร์สเนี่ยผมก็จะคุยกับทุกคนจะถามทุกคนในเรื่องของการใช้ซูมว่าสะดวกกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าใช้ซูมเนี่ยมันก็จะตอบโต้ตอบได้เลยคุยได้เลยนะครับมันก็จะไม่อันเนี้ยมันก็จะเหมือนกับเป็นการสื่อสารด้วยตัวหนังสือก็จริงแต่ว่ากว่าผมจะเห็นเนี่ยมันก็จะพักนึงละอ่าอย่างน้อยก็สามสิบวินาทีหรืออาจจะช้ากว่านั้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีคนบอกมาว่าได้ไพ่แล้วจะทำยังไงบ้างกำลังเห่อไพ่ใหม่เลยกำลังชอบเอ้ยมันมีอะไรต่างๆมากมายบางคนเวลาไปซื้อเนาะเวลาไปซื้อไพ่ใหม่เนี่ยเขาจะทำยังไงคือบางคนอยากจะปลุกให้มันขลังอันนี้เป็นเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อที่อาจารย์หลายๆท่านเขาก็แนะนำนะครับก็บางคนเขาก็อาจจะมีความเชื่อว่าเอาไปอาบแสงจันทร์ในวันเพ็ญเพราะว่าไพ่เป็นสิ่งที่จะต้องสื่อกับจิตแสงพลังงานจากดวงจันทร์เป็นพลังหยินนะครับเป็นพลังหยินเป็นพลังลึกลับพลังหยินแสงจันทร์วันเพ็ญเป็นแสงจันทร์หยินที่มีพลังมากที่สุดเราเอาไปอาบแสงจันทร์วันเพ็ญบางคนก็จะเชื่อแบบนั้นว่าจะทำให้ตัวของไพ่เนี่ยได้รับพลังงานมากที่สุดหรือบางคนจะเอาไปไหว้ไป สวดมนต์นะครับสวดมนต์ตามปกติใครที่มีความเชื่อในทางพุทธเอาไปสวดมนต์ใครที่มีความเชื่อในทางเทพเจ้าก็สามารถเอาไปไหว้เอาไปปลุกเสกเอาไปเจิมอ่าก็ได้นะครับอันนี้เป็นแนวของความเชื่อนะสำหรับการดูแลรักษาไพ่ทั่วไปนะครับบางคนก็ได้มาแล้วมันยังรู้สึกติดติดขัดขัดมันรู้สึกแบบมันติดกันอ่ะอ่ะอาจจะเอาใช้แป้งเด็กแล้วก็ละลายบนโต๊ะอ่ะเขาเรียกอะไรละเลงบนโต๊ะแล้วก็เอาเอาไพ่ไปแตะๆนิดนึงเพื่อให้มันลื่นๆนิดนึงนะครับสำหรับอันนี้สำหรับคนที่ไพ่มันติดกันนะครับไพ่ติดกันเนี่ยก็ใช้แป้งเด็กได้มันจะทำให้ลื่นๆแล้วเวลาเราสับหรือว่าอะไรเนี้ยมันก็จะง่ายเวลาคลี่คลี่บนโต๊ะก็จะง่ายอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งที่จะแนะนำถ้าบางคนไพ่มันมีหลายแบบด้วยมันเป็นทั้งแบบกระดาษแล้วก็แบบพลาสติกถ้าแนะนำส่วนตัวเนี่ยผมจะแนะนำเป็นแบบกระดาษจะดีกว่าเพราะว่ากระดาษอ่ะมันไม่ติดกันอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบพลาสติกมันจะติดกันมันจะเอาออกมายากนิดนึงจะมีไพ่พลาสติกที่เคยซื้อมานะครับแล้วส่วนตัวมองว่ามันใช้ยากคือลายมันสวยนะแต่ว่าส่วนตัวมองว่ามันใช้ยากอันนี้พอพอเราเริ่มคล่องแล้วเราก็อยากจะมีไพ่เยอะๆอยากมีไพ่หลายๆแบบแบบนู่นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นไพ่พลาสติกนะครับไพ่พลาสติกเนี่ยข้อเสียของมันนะคือมันจะติดกันมันจะมีเรียกว่าเป็นไฟฟ้าสถิตอะครับมันมีความเป็นไฟฟ้าสถิตแล้วเวลาเราสับเนี่ยมันจะค่อนข้างยากมันค่อนข้างยากนะแล้วก็มันจะติดกันเวลาคลี่บนผ้าเพื่อที่จะให้คนที่มาดูดวงกับเราเนี่ยเลือกก็จะค่อนข้างยากเหมือนกันคือจริงๆมันมันสวยมากอันนี้เป็นไพ่ translucent นะครับเป็นไพ่ใส เป็นไพ่ใส ก็คือเราจะต้องมีความชำนาญ ในการดูไพ่แบบธรรมดาก่อนเราถึงจะไพ่ใช้ไพ่แบบอื่นๆได้นะครับอ่าจริงๆอันนี้สวยสวยมากแล้วก็อันนี้ก็จะมีข้อดีของมันก็คือลักษณะสามารถที่จะเอาไพ่หลายใบมาผูกเป็นเรื่องราวเป็นไพ่ใบใหม่ได้หนึ่งใบนี่นี่สมมติว่าอันนี้ไพ่แรกเป็นใบนี้นะครับไพ่ใบที่สองเป็นใบนี้เป็นผู้หญิงนะครับไพ่ใบที่สามเป็นใบนี้เป็นผู้ชายแล้วก็พอเอามารวมกันในการทำนายก็อาจจะเป็น เป็นเรื่องราวขึ้นมาเรื่องใหม่หนึ่งเรื่องอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกทริคหนึ่งที่ที่เอาไปใช้ได้ซึ่งมันจะต้องใช้ความชำนาญนะครับต้องใช้ความชำนาญในการใช้ไพ่แล้วเราจะต้องเรียนรู้ไพ่ทุกใบถ้ามีสำรับใหม่แบบเนี้ยเราต้องนั่งคุยกับไพ่อะผมบอกเลยว่าถ้าคนที่เรียนไพ่นะคุณจะต้องฝึกเป็นคนบ้าให้ได้ถ้าคุณบ้าไม่ได้คุณเรียนไพ่ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญมากคุณต้องเป็นคนบ้าให้ได้จริงๆอันนี้คือไม่ได้พูดเล่นนะคุณต้องบ้าให้ได้ทำไมถึงต้องบอกว่าบ้าให้ได้เพราะว่าการที่คุณจะเรียนได้โค้ดจากไพ่ได้ คำตอบจากไพ่คุณจะต้องอ่านความรู้สึกของไพ่อ่านสิ่งที่มันอยู่ในไพ่อ่านหน้าคนอ่านอารมณ์อ่านทุกอย่างอ่ะแล้วคุณต้องสามารถคุยกับรูปภาพนี้ได้ถ้าคุณคุยกับรูปภาพไม่ได้คุณก็จะไม่ได้คำตอบอะไรเลยคุณก็จะว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นการเฉลยคร่าวๆนะเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันอีกทีนึงว่าคุยกับภาพให้ได้มันจะต้องทำยังไงคุยเป็นคนบ้าคุณต้องบ้าให้ได้นะบ้าไม่ได้นี่จบเลยนะอีกอันหนึ่งที่จะเตือนนะครับก็คือวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่วันพฤหัสที่เราจะเรียนกันเนี่ยก็จะเป็นวันพฤหัสบดีเป็นวันครูเวลาที่เราจะเริ่มเรียนก็คือสามทุ่มแล้วก็เวลาที่เราจะไหว้ครูคือสามทุ่มสิบเก้านาทีนะครับทำไมเราถึงจะต้องใช้เวลานั้นนะครับวันพฤหัสเป็นวันครูสิบเก้าเป็นกำลังของพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นครูของเทวดาทั้งหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเลขสิบเก้าเป็นมงคลนะครับอีกส่วนหนึ่งสิ่งที่เราจะสร้างความมงคลให้กับตัวเรานะครับก็คือให้ไปเตรียมมาลัยพวงพวงมาลัยดอกมะลิของตัวเองนะครับก็แล้วแต่กำลังนะครับไม่ต้องใหญ่มากแล้วแต่ว่าเราสามารถจะหาสะดวกได้ขนาดไหนแล้วเราก็มาเตรียมเอาไว้ก็ถ้าบางคนก็อาจจะใช้พานพานใส่ รองผ้าเอาไพ่วางพวงมะลิพวงมาลัยวางนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกันพร้อมกันนะครับบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาพระรัตนตรัยบูชาองค์เทพเทวาแล้วก็ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์เพื่อที่เราจะได้เป็นมงคลเราจะได้เรียนรู้คล่องแคล่วว่องไวเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วก็สามารถมีสติปัญญาในการแบบเอ้ยทำนายทายทักแม่นตรงเป๊ะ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 อะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่าแรงครูสำคัญมากๆนะครับเคยได้ยินไหมไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจว่าคุณทุกท่านเคยได้ยินคำว่าแรงครูหรือเปล่านะครับแรงครูครูแรงนะครับก็ขึ้นอยู่กับวันนะครับบางวันที่แบบเรามีสติสามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับครูบาอาจารย์ได้วันนั้นก็จะเรียกว่าวันนี้ครูแรงอะไรเงี้ยสามารถทำนายได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเฉียบขาดมากๆอะไรเงี้ยเอ่อก็วันนั้นก็จะเป็นเรียกว่าขึ้นอยู่กับสติกำลังของเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะดูดวงคนที่จะเป็นหมอดูหรือคนที่จะทำนายทายทักดวงชะตาให้กับคนอื่นนั่นก็คือคุณจำเป็นจะต้องใช้บุญกุศลของตัวเองในการ ในการเข้าไปเปิดสิ่งลี้ลับอ่ะเพราะฉะนั้นตัวของคุณเองจะต้องสร้างบุญกุศลเรื่อยๆนะครับทางใดทางหนึ่งหรือทำทุกๆทางเท่าที่จะทำได้นะครับคือคำว่าเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าทำหนักๆนะแต่ว่าทำเรื่อยๆทำด้วยใจ ทำให้เหมือนเป็นกิจวัตรคำว่าทำเรื่อยๆก็คืออย่างสมมติว่าที่ผมให้ทำสิบเก้าบาทเนี่ยคือไม่ได้ต้องการให้ทำหนักแต่ว่าให้สามารถเป็นตัวอย่างให้ว่าเราทำนิดเดียวเนี่ยแต่เราทำเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกิจวัตรวันนี้อ่ะตักบาตรเสร็จแล้วอ่ะให้ขนมยามให้ที่นั่งคนแก่ให้อะไรต่างๆให้ยิ้มให้คนที่เราเจอด้วยทำให้เป็นกิจวัตรนะครับทุกอย่างมันมีบุญกุศลที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันมีแค่สองอย่างอะคือบุญกับบาปอะบุญกับบาปบุญกับบาปนั่นแหละครับคือทำทำไว้เรื่อยๆสะสมไว้เรื่อยๆเพราะเราต้องไปเปิดกรรมไปเปิดสิ่งที่เป็นสิ่งลี้ลับสิ่งที่เป็น ความลับของสวรรค์ของคนอื่นเนี้ย มันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อไม่ให้เข้าตัวอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราทำบุญของเราแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องแนะนำให้คนอื่นได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันด้วยเพราะว่าตัวของเขาอ่ะคือต้องจำไว้อย่างนะไม่มีอะไรในโลกฟรีนะครับในทางกรรมในทางพุทธศาสนาในทางวงเวียนกรรมของสัตว์โลกเนี่ยไม่มีอะไรฟรีทุกอย่างต้องแลกมาด้วยบางสิ่งบางอย่างเสมอนะครับสิ่งที่เราได้รับอยู่วันนี้มันไม่มีอะไรฟรีมันมาจากบุญกุศลที่เราทำไปหรือว่าจากความทุกข์ต่างๆที่เรากำลังทำโควิดต่างๆที่มันกำลังเจอของคนทั่วโลกเนี่ยมันเป็นกรรมที่คนทั้งโลกต้องรับร่วมกันนะครับแต่ว่าแต่ละคนที่รับร่วมกันเนี่ยมันความหนักความเบามันต่างกันไงบางคนก็อาจจะสามารถผ่านพ้นวิถีช่วงนี้ไปได้โดยไม่ได้ลำบากแต่บางคนก็แบบฉันทำทุกอย่างมาโอเคตลอดแต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้มันก็เฟลไปก็ทุกคนต้อง ต้องรับนะต้องต้องเรียนรู้ว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรฟรีเพราะฉะนั้นเรื่องการสร้างบุญเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องทำในในภาวะของการจะเป็นหมอดูหรือว่าจะดูดวงให้กับคนอื่นโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะไม่ให้ยาวเกินไปจะได้ไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ได้ไพ่แล้วก็อย่างที่บอกนะครับไปเตรียมไพ่เตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆถ้าใครที่ยังไม่ได้ไพ่หรือว่าคิดว่าวันที่เปิดเรียนแล้วยังไม่มีไพ่เป็นของตัวเองก็ไม่เป็นไรนะยังไม่ได้ไม่ได้แบบซีเรียสมากเออเออเนี่ยเป็นคำถามเหมือนกันว่าถ้าไม่มีไพ่เรียนได้ไหมจริงๆเนี่ยมันถามว่าเรียนได้ไหมมันเรียนได้เหมือนแต่ว่ามันเหมือนเรียนในอากาศเหมือนคนหัดเขียนหนังสือในในอากาศอ่ะมันก็คงจะพอได้นะแต่ว่ามันก็คงไม่ไม่แจ่มแจ้งไม่ชัดเจนเหมือนการเขียนในกระดาษถูกไหมครับอืมผมก็ไม่ไม่สามารถตัดสินใจนะอาจจะเป็นความสามารถส่วนบุคคลแล้วกันนะครับว่าบางคนไม่สามไม่มีไพ่แต่เรียนได้ก็ได้นะเออใครจะไปรู้แต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าการเขียนหนังสือในกระดาษมันดีกว่าการเขียนหนังสือในอากาศนะครับอันนี้เหมือนกันการมีไพ่แล้วเราสามารถที่จะนั่งเปิดดูไพ่ทีละใบทีละใบทำความเข้าใจในแต่ละรายละเอียดแต่ละสัญลักษณ์แบบเนี้ยมันมันจะเข้าใจง่ายกว่าการแบบนั่งนึกในอากาศซึ่งเราเราต้องใช้จินตนาการแค่ไหนหรือว่าการเปิดดูในมือถือเนี้ยมันก็ แปลกๆอยู่นะครับเอาเป็นว่าวันนี้เท่านี้ก่อนละกันตอนวันพฤหัสเนี่ยถ้าคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนได้ไหมเอาจริงๆผมบอกเลยว่าเรียนได้เรียนได้นะครับแต่ว่าพวกวิชาพวกนี้มันสำคัญเรื่องของอย่างที่บอกว่าสำคัญเรื่องแรงครูถ้าคนที่ไม่ได้รับครูคือจริงๆสิบเก้าบาทมันก็ไม่ได้แพงหรอกแทบจะฟรีอยู่แล้วแต่ว่าผมกลัวว่าการให้วิชาฟรีๆมันจะเป็นการติดค้างอ่านะครับเราก็เลยงั้นทำบุญกันสักหน่อยนึงเราได้บุญร่วมกันนะครับสิบเก้าบาทคือถ้าผมเอาไปเองมันก็ไม่ได้ทำให้รวยขึ้นมาเลย <laughs> ก็อ่ะเอาเป็นว่าก็ทำบุญร่วมกันนะครับทุกอย่างมันเป็นการทำบุญร่วมกันแล้วก็เป็นการสร้างบุญสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันระหว่างเราทุกคนตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าคนลงทะเบียนตอนแรกก็สี่สิบคนแล้วนะครับแล้วก็นี่กำลังมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็เดี๋ยวให้ทางแอดมินเขาเป็นคนรวบรวมเรียบเรียงทั้งหมดวันนี้แค่นี้ก่อนละกันนะครับพักผ่อนขอให้ทุกคนมีความสุขยังไงก็ถ้าจะเรียนไพ่แล้วพยายามสวดมนต์ให้เรื่อยๆนะครับเป็นกิจวัตรวันละสามนาทีห้านาทีทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อเป็นการสะสมบุญกุศลของตัวเองนะครับเวลาทำนายทายทักสิ่งต่างๆจะได้แม่นยำเป๊ะๆนะครับก็ถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะเอาไปเป็นอาชีพนะครับถ้าเป็นอาชีพเนี่ยสำคัญมากๆคุณจะต้องสร้างบุญสร้างกุศลเป็นกิจวัตรของตัวเองเลยตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นเลยนะต้องทำหาเรื่องทำนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมทีละเล็กละน้อยให้มันเต็มไม่ต้องเยอะนะครับไม่ได้ทำทีละพันทีละหมื่นนะครับทำทีละบาทสองบาทเนี่ยบุญกุศลถ้าทำหนึ่งบาทแต่ว่าจิตใจมันเต็มเปี่ยมอ่ะเดี๋ยวอันนี้อันนี้พูดเรื่องนี้ดีกว่ารีบรีบนอนกันไหมเนี่ย <laughs> พูดเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องบุญกุศลอ่ะบุญกุศลเนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสามอย่างนะครับหนึ่งคือผู้ให้บริสุทธิ์คือเราเนี่ยผู้ให้บริสุทธิ์สองคือผู้รับบริสุทธิ์สามคือทรัพย์ทรัพย์สินสิ่งที่เราได้มาบริสุทธิ์คือถ้าเราสามทำให้สามสิ่งนี้บริสุทธิ์ได้ปัจจัยที่เป็นผู้รับเนี่ยพระพุทธเจ้าก็แบ่งหลายระดับนะหลายเลเวลมีพระสงฆ์มีคนถือศีลมีสัตว์เดรัจฉานมีอะไรต่างๆแต่ว่าบางครั้งอ่ะเราเลือกไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้เขาศีลบริสุทธิ์ไหมคนคนนี้เป็นพระดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้มันมีสองอย่างคือตัวเราเองตัวเราเองเราทำใจให้บริสุทธิ์ทุกครั้งที่เราทำบุญนะครับหนึ่งบาทที่เราทำบุญแต่ว่าใจเราเต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้เต็มนะแต่ถ้าเราทำ หนึ่งพัน แต่เรามีความเสียดายมันก็เสียทรัพย์ไปเปล่าๆนะครับหรือบางคนอาจจะแบบทำไปแล้วเสียดายไม่พอยังรู้สึกเขาเอาเงินเราไปทำอะไรวะเราคิดบาปไปอีกกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป ด้านติดลบไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นทำน้อยๆแต่ทำแต่ทำบ่อยครั้งน้อยๆเรื่อยๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือทรัพย์ทรัพย์ที่บริสุทธิ์ก็คือเราหาได้มาด้วยไม่ได้ปล้นใครได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของเรานะครับสามสิ่งที่บริสุทธิ์นี้มันจะทำให้การทำทานของเรานั้นประสบผลสำเร็จการอธิษฐานต่างๆการขอพรต่างๆก็จะเป็นไปในทางที่ดี อ่ะอันนี้ก็คลิปคร่าวๆสั้นๆเดี๋ยวผมอาจจะแทรกอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะในตอนที่เรียนถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วก็มีเรื่องอะไรที่สามารถแทรกขึ้นมาได้ผมก็ยังต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับไม่ได้เป็นคนที่เก่ง แบบยังเป็นคนที่จะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็แม้แต่เรื่องไพ่นะครับแม้ว่าผมจะมีประสบการณ์ในเรื่องไพ่นี้มาแบบเป็นสิบปีแล้วก็ตามแต่ว่าอาจจะมีคนที่สามารถสื่อสารกับไพ่ได้เก่งได้ดีมากกว่าผมหรือว่าสามารถมีวิธีการในการทำนายที่ที่เก่งกว่าซึ่งผมก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าในวันนี้ที่ออกมาแนะนำมาคุยมาอะไรเงี้ยก็คือมองว่าเป็นเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับอย่ามองว่าเป็นอาจารย์เนาะให้มองว่าแบบเป็นรุ่นพี่มาแนะนำมาสอนมาสอนรุ่นน้องนะครับอ่าอะไรประมาณนี้แล้วกันก็จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือครูบาอาจารย์ที่สอนผมมานะครับจาก สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับอาจารย์ที่สอนผมคืออาจารย์กามลแสงวงศ์ซึ่งอาจารย์เขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องไพ่เนี่ยประมาณแบบสี่สิบปีแล้วอะเอออาจารย์ก็ยังต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่อยๆเลยอาจารย์เจอทริคใหม่ๆเรื่อยๆเจอแบบเคสอ้าวไพ่นี้มันสามารถทำนายเรื่องนี้เรื่องนี้ได้ด้วยนะอ่าแล้วก็เอ่อผมยังเพิ่งเข้ามาในวงการแค่สิบปีอ่ะมันยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากเลยนะครับไม่ได้เป็นเป็นเป็นแบบ expert รู้หมดทุกอย่างไม่ใช่พระพุทธเจ้านะฮะไม่ใช่เจ้าของวิชาด้วยแค่เป็นคนที่รับวิชามาแล้วก็แบ่งปันกันแค่นั้นเองอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ที่ฟังกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็เตรียมตัวนะครับและอีกนิดนึงก็คืออย่าลืมสวดมนต์สักสามนาทีห้านาทีก่อนนอนนะครับถ้าเกิดว่าจะเรียนเป็นไพ่เป็นหมอดูนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับถ้ามีอะไรจะถามนะครับเอ่อเขียนในข้อความนี้ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะจะตอบหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ตอบในในเพจตรงนี้ก็อาจจะมาไลฟ์เพื่อที่จะตอบคำถามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเรียนอ่ะโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ